สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับวันนี้เรา มาจากทำธุระในตัวเมืองเนาะบังเอิญมาเจอ ข้าวเพื่อนทุ่งนากว้างใหญ่เลยตรงนี้ริมทางเนาะ ข้าวออกรวงเต็มเลยเพื่อนตอนนี้ ออกรวงเยอะมากเลย ต่างจากใกล้บ้านของเรายังเพิ่งออกรวงนิดๆเองนั่นเพื่อนแต่ตรงนี้ออกรวงเยอะแล้วเพื่อน ออกรวงหมดแล้วพร้อมกันหมดเลยตรงนี้ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์เนาะ ออกรวงชูช่อเต็มทุ่งนาเลยตอนนี้ ประมาณสิ้นเดือนเพื่อนประมาณสิ้นเดือนตุลานี้ก็ได้เกี่ยวแล้วตรงนี้ น่าจะเป็นข้าว3 เดือนหรือเปล่าหรือข้าวหอมมะลิ เบาเนาะชาวบ้านเรียกว่ามะลิเบาหอมมะลิเบา แต่ มันจะมีหลายสายพันธุ์เนาะข้าวหอมมะลิเพื่อน อันนี้ออกรวงเร็วมากเลยตรงนี้ โอ้ไกลสุดทางเลยเพื่อนมองไปมีแต่รวงข้าวทั้งนั้นเลยรวงยาวมากเลยสวยมาก ข้าวออกรวงเต็มทุ่งนาเลยวันนี้มาเจอพอดีก็เลยเก็บบรรยากาศ มาฝากเพื่อน FC เนาะ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายของวันที่2เนาะช่วงบ่ายของวันที่2ตุลาคม2567บรรยากาศ รวงข้าวข้าวเต็มทุ่งนาเนาะตอนนี้ เข้าสู่ฤดู ใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเพื่อนลมเริ่มมาแล้วตอนนี้ ข้าวออกรวงแล้วเนาะนี่ อีกไม่นานก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วพวกเราจะขึ้นไปตรงนี้สูงนิดนึงให้มองเห็นชัดนิดหนึ่งเนาะ เป็นรวงข้าว ยาวมากเลยรวงยาวมากเลยสวยเนาะ โอ้สวยงามเนาะ หาดูได้ยากเนาะช่วงนี้กำลังออกใหม่ๆเลยรวงข้าวกำลังแตกรวงออกรวงใหม่ๆเลยตรงนี้เนาะ พิกัดก็บ้านนาดีเพื่อนบ้านนาดีตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ สุรินทร์เป็นที่ปลูกข้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกเพื่อน ก็ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นี่แหละเนาะ มีผลผลิตข้าวหอมมะลิมากที่สุดเลยเพื่อนข้าวหอมมะลิมีพื้นที่ปลูกมากที่สุด มีชื่อเสียงดังทั่วโลกข้าวหอมมะลิสุรินทร์เนาะ เป็นข้าวที่มีคุณภาพเพื่อนหอมเวลาหุงเนาะ ลมแรงเนาะตอนนี้ลมแรงมาก ภาพอาจจะสั่นนิดหนึ่งเพราะว่าลมแรงเนาะเรายืนอยู่ที่สูงมากเลยตรงนี้เห็นเนินดินอยู่ตรงนี้เราก็เลย มายืนอยู่ตรงเนินดินตรงนี้เนาะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นวิวสวยๆ มองเห็นรวงข้าวชัดๆเนาะ นี่สีขาวๆนี่จะเป็นรวงข้าวหมดเลยเพื่อนเวลาออกใหม่ๆ ก็จะเป็นสีแบบนี้เนาะ ตัดกับสีของต้นไม้ ภาพของต้นไม้ในนาข้าวมองแล้วสวยงามมากเพื่อนเป็นธรรมชาติเนาะ ภาพของธรรมชาติมองไปก็เป็นภาพที่สวยงามเสมอเนาะธรรมชาติ แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะบ้านนาดีเพื่อนตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ ข้าวกำลังออกรวงเต็มท้องทุ่งนาตอนนี้ เมื่อเช้าเราก็เก็บบรรยากาศให้ชมแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าอยู่ใกล้หมู่บ้านข้าวยังไม่ค่อยออกรวงเนาะเพิ่งออกนิดๆเนาะ อันนี้ออกมาไกลนิดหนึ่งข้ามตำบลมาเลยตรงนี้เรามาจากทำธุระในเมืองเนาะก็เลย ผ่านมาก็เลยเจอ ข้าวออกรวงเต็มทุ่งนาเลยตรงนี้ เราก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆ FC เนาะเก็บภาพบรรยากาศช่วงกลางวันเลยตอนนี้ อาจจะย้อนแสงนิดนึงเพราะว่าเรายืนถ่ายกลางแดดเนาะตอนนี้ ยืนถ่ายภาพกลางแดด ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ จังหวัดสุรินทร์เรามีชื่อเสียงเรื่องการปลูกข้าวหอมมะลิเนาะ ส่วนใหญ่เป็นข้าวหอมมะลิเนาะเพื่อน โอ้ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนี่ นาแปลงนี้น่าจะปล่อยน้ำออกแล้วเพื่อนเริ่มปล่อยน้ำออกแล้วเพราะว่า ถ้าเอาน้ำไว้เยอะๆก็จะออกปล่อยน้ำออกยากเนาะต่างคนต่างอยากปล่อยน้ำออก น้ำก็จะเยอะเวลาลงเกี่ยวก็จะยากเนาะ ก็จะเปียกพื้นจะเปียกเกี่ยวยาก จะแฉะเนาะก็เลยรีบปล่อยน้ำออก เวลาข้าวสุกก็รถเกี่ยวข้าวจะลงเกี่ยวข้าวได้ง่ายเนาะถ้าปล่อยน้ำออกตั้งแต่ตอนนี้ แต่ดินก็ถึงปล่อยน้ำออกหมดดินเขาก็ยังเปียกอยู่เพื่อนพอได้ใส่เม็ดได้อยู่ ข้าวพอใส่เม็ดได้อยู่เพราะว่า ดินยังเปียกอยู่เนาะปล่อยแค่น้ำบนผิวดินออกให้หมดก่อน เวลาข้าวสุกก็จะได้ลงเกี่ยว ได้ง่ายเนาะ ไม่ชื้นแฉะ บรรยากาศช่วงกลางวันเนาะนำมาฝากเพื่อน FC แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราก็ ส่วนมากก็จะเป็นนาข้าวเนาะ ชาวบ้านทำนาปลูกข้าวเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย รับจ้าง ทั่วไปเนาะ เราเห็นวิวสวยๆเห็นนาข้าวหอมมะลิ กำลังออกรวงใหม่ๆเราก็เลยอยากให้เพื่อนเห็นบรรยากาศ ในฤดูกาลข้าวออกรวงเพื่อน เดี๋ยวเราต้องขอตัวกลับบ้านแล้วเพื่อนตอนนี้เพราะว่าอากาศเริ่มจะร้อนมากเลยตอนนี้ วันนี้ฝนไม่ตกเนาะ อากาศร้อนมากเลยก็เลยต้องรีบกลับนิดหนึ่งเรามาจากธุระด้วยเลยเนาะในตัวเมือง ขี่รถมาไกลเนาะก็เลย เหนื่อยแล้วตอนนี้ขอตัวกลับก่อนเด้อ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด กระดิ่งเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ ภาพบรรยากาศแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์ นำมาฝากคนทั่ว FC ตอนช่วงบ่ายเนาะ บรรยากาศนาข้าวออกรวงใหม่ๆเลยตอนนี้ เพื่อนๆจะไม่พลาดการรับชมเนาะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆ ถ้าเพื่อนๆกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเนาะ จากช่องวิถีคนสุรินทร์ของเรา ขอบคุณสำหรับการชมย้อนหลังด้วยเนาะ